สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเอซาเทนพาวแล้วก็ผู้จัดการของเขาครับคริสเตียนครับ
ฮะ
สวัสดีครับคริสเตียน สวัสดีครับเอซาเทนพาว
สวัสดีครับ
ครับ
แม่ไฟต์นี้คุณจะเจอกับหนึ่งในนักชกที่ถือว่าบู๊ดุเดือดของเมืองไทยเราเลย
อ่า
นั่นก็คือบังสันเสกสรรอขวัญเมืองเป็นไงบ้างครับ
ครับ
มีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
He's asking, um, how do you feel like you're fighting probably one of the most forward pressure fighter in Thailand this fight, and what do you think about this matchup coming up?
Yeah, I feel great. It feels good to fight a legend like Saeksan here in Thailand and Lumpini Stadium. So ready to uh, mark my greatness. So get, get ready.
ก็เขาก็รู้สึกมีความเป็นเกียรติมากครับได้ได้ต่อยกับเหมือนตำนานอีกคนหนึ่งที่เขาเคยเจอที่เขาได้เจอก็เป็นพี่เสกสรรครับผมแล้วก็เข้ามาก็เขารู้สึกไฟต์นี้เขาก็เป็นเกียรติมากครับได้มาต่อยที่ประเทศไทยอีกทีหนึ่งแล้วก็มาต่อยที่สนามมวยลุมพินีด้วย แล้วเขาก็ไฟต์นี้อยากอยากทำให้แฟนมวยประทับใจครับผมแล้วก็โชว์ว่าเขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับผมครับ
ถ้างั้นเอซาเทนพาวช่วยบอกเราหน่อยครับว่า เตรียมอะไรมาในไฟต์นี้ ซ้อมมายังไงเตรียมตัวเตรียมร่างกายมาอย่างไรบ้างเล่าให้เราฟังหน่อย ครับ
I want to ask you, how was your camp and you got anything special coming up for Seksan, mate?
Uh, camp went great. Um, I'm gonna, you know, but uh, believe me, I'm gonna be able to go on there and uh, take Saeksan down, um, even get some knockdowns, maybe even get the knockout. But uh, camp is great. I feel strong. I feel ready.
บอกว่าซ้อมมาซ้อมที่นี่ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกแตกต่างจากไฟต์ที่แล้วที่แพ้มาก็กลับมาซ้อมกับเราก็โอเคครับผมแล้วก็ตื่นเต้นว่าจะได้มีมาโชว์ฝีมือครับผม ก็รับกันว่าน่าถ้ามีโอกาสก็มีนับมีน็อกก็น่าจัดจัดให้อยู่แล้วครับผม
เสกสรรเนี่ยเชื่อเป็นนักมวยที่แบบประเภทแบบ fighter เต็มกำลังอ่ะเต็มรูปแบบอ่ะ
อ่า ครับผม
ตรงจุดจุดเด่นจุดเนี้ยหลาย ๆ คนรู้ผมว่าเทนพาวคงจะรู้อ่านั้นช่วยบอกนะครับ นอกจากจุดเด่นตรงตรงส่วนนี้แล้วเสกสรรมีจุดเด่นตรงไหนอีกครับ
Is that um, Seksan's a great fighter and he's a great forward pressure fighter. He wants to ask if you you know that already. We, he wants to ask, do you see any strength, other strengths in his game?
Other strengths?
Yes.
Uh, Saeksan has probably the biggest heart, biggest heart um, in the sport. Um, definitely strong-willed. Um, I think those are two of his biggest, biggest assets.
ก็ความแข็งแข็งแกร่งที่สุดของพี่เสกสรรก็มีสองสองอันครับ ใจดีแล้วก็ไม่มีวันยอมแพ้ครับ ก็สิ่งนี้แหละเขานับถือมากครับมันก็เต็มที่แน่นอนครับ
แต่อย่างที่เรารู้นะครับ นักมวยทุกคนหรือนักสู้ทุกคนล้วนแต่มีจุดอ่อน จุดอ่อนของเสกสรรในมุมมองของของคุณคืออะไรครับ
They're asking, uh, fighter always has holes in his games or weaknesses. Uh, what do you see in his game?
Um, Seksan, uh, he likes to push forward, so you know what you're gonna get with him. Uh, he leans a lot. Um, he'll lean into punches, and he's susceptible to leg kicks.
ใช่ครับ ก็เขาก็มาเดินมาหาเราอยู่แล้วครับ แล้วก็ <laughs> ต้องรู้อยู่แล้วว่าเดินเดินเดินสายเราอยู่แล้วก็เตรียมเตรียมหมัดเตรียมแข้งไว้ครับผม แล้วก็เอ่อเหมือนถ้ามีโอกาสก็จะหาหาให้ได้ครับ
อืมก็คือจังหวะที่เขาเดินเข้าหาอาจจะเป็นจังหวะที่เราได้สวนได้โต้กลับได้กระทำว่าเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
งั้นผมอยากจะถามย้อนกลับไปครับในไฟท์ที่ทางด้านเทนพาวเนี่ยเจอกับทางด้านของจอห์นลินิเกอร์มันเกิดอะไรขึ้นครับ
What happened <laughs> in the Lineker fight?
Um, and shit happens. <laughs> um, just basically, uh, not, not the best camp for him. Um, coming off a one-year injury, um, it's kind of a short notice, but, uh, yeah, he, he went out, he did his job.
ก็มีมันมีข้อบกพร่องนิดนึงครับเขาบอกก็ซ้อมน้อยไฟต์นั้นแล้วก็พักไปเกือบปีเพราะว่าแขนหักตอนต่อยกับแรมโบเล็กครับผมแล้วก็กลับมาก็ประมาณรับรับงานประมาณสี่ห้าอาทิตย์หนึ่งเขาก็ยังซ้อมไม่เต็มที่นะเพราะว่าเขาพักมาเดือนหนึ่งเอ้ยปีหนึ่งเขาก็แก้มือได้ครับ
อืมโอ้นั่นนั่นนั่นหมายความว่าถ้าเกิดจะมีไฟท์เทนพาวกับจอห์นครั้งที่สองเขาสนใจไหม
Rematch?
We can do a rematch. I definitely want that rematch.
Yeah, we down.
เพราะตอนนั้นดูเหมือนว่าเทนพาวจะไม่พร้อมแบบมีความพร้อมค่อนข้างน้อยเนาะ
ก็ ใช่ครับความพร้อมน้อยครับ แล้วไม่ได้ซ้อมที่นี่ด้วยซ้อมที่ที่ไหนไม่รู้แล้วมันไม่ได้ซ้อมดีเท่านี้
อ่ะสุดท้ายนี่ครับวันเสาร์นี้เช้าวันเสาร์นี้คุณจะเจอเสกสรรขวัญใจชาวไทยนะ <laughs> อ่ามีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆที่ที่เขารอรอดูกันอยู่ครับ
So Saturday morning, you're facing off Seksan, probably the hometown hero. Any words for the legend himself?
Um, you know, best, best of luck in the fight. Uh, I'm gonna bring my all. I'm gonna bring my A game, and I hope you bring yours.
ครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับก็เต็มที่ครับทั้งคู่ครับก็เดี๋ยวผมจะมาดีครับก็หวังว่าบังจะมาดีเหมือนกันแล้วก็เอ่อเจอกันที่วันเสาร์ครับบังขอบคุณครับ
เราจะได้เห็น เค โอ ไหมครับ
น็อกเอา
Knockout.
น็อกเอาครับ
ขอให้คุณโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ